ในขณะที่ประเทศกำลังพัฒนาอุตสาหกรรม เพื่อความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ มีผลกระทบต่างๆเกิดขึ้นมากมายค่ะ อย่างเช่นที่บ้านหนองบัวน้อย จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ ชาวบ้านมีบทเรียนอันล้ำค่าที่จะบอกเล่าให้เราฟังว่า ความจริงแล้ว การพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมใด ๆ ก็ตาม ควรจะคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเด็ก ชาวบ้าน และสภาพแวดล้อม อย่างเช่นที่นี่ เด็กๆ อย่างโต้งและโอ๊กรวมทั้งเพื่อนๆ จะพาเราไปดูบึงโจดซึ่งเคยเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของหมู่บ้านค่ะ เมื่อกี้เด็กๆเห็นปลาด้วยเหรอคะ
ครับ ครับ
ไหนอะไหนอะ
ครับ
ลอยผุดๆอ๋อแต่น้ำสีมันเข้มๆเนาะ
ครับ
โอ้น้ำเสีย น้ำเสียนานแค่ไหนแล้วในห้วยโจดบึงโจด
นานหลายปีแล้วครับ
เมื่อก่อนน้ำมันใสไหมคะ
ใช่ครับ
ใสกว่านี้มากไหม
มาก มากครับ
ตอนนี้เด็กๆกล้าลงไปเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่กล้าเหรอ
ครับ
โอ้น้ำมันขุ่นแบบนี้เป็นเพราะอะไรล่ะคะ
โรงงานเอาน้ำขึ้นไปล้างเครื่องครับ
โรงงานตรงไหนคะ
นั่นครับ
ทางนู้นเหรอ
ครับ
มันยังไงล่ะ มันทำไมโรงงานทำยังไงถึงเกิดน้ำเน่าขึ้นตรงนี้ได้คะ
มันเอาน้ำจากคลองไปล้างเครื่องครับ
แล้วไงคะ
แล้วปล่อยลงมาตามอย่างนี้แหละครับ
โต้งกับโอ๊ก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะกับบึงโจดนี่
เป็นเด็กบ้านหนองบัวน้อยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
มันค่อยๆเป็นยังไงก่อนคะเริ่มต้น
เคยใช้บึงห้วยโจด เป็นแหล่งหาปลาเล่นน้ำ
ค่อย เหี่ยวครับ เหี่ยวแล้วก็
ใช้ประโยชน์จากบึงธรรมชาติมานาน
ตาย
เหรอ
ตอนนี้
แล้วปล่อยลงมา
บึงห้วยโจด
ตามอย่างนี้แหละ
ได้เปลี่ยนไปแล้ว
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะกับบึงโจดนี่
มันทำให้กลิ่นเหม็นครับ
แล้วยังไงอีกล่ะคะ
ผักตัวพวกนี้มันตายมันแช่มันเน่าครับมันเหม็น
แล้วมันมีผลอะไรกับพวกนาข้าวพวกอะไรแถวนี้ไหมคะ
ข้าวมันตายครับ
พอมายืนแถวนี้นานๆเด็กๆเกิดอาการอะไรบ้างไหมคะ
วินหัวครับ
มึน
ครับ
เวียนหัวเนาะ
ครับ
อุ้ยมีปลากระโดดออกมา เวลาขว้างลงไปอย่างนี้น้ำดำยิ่งเห็นชัดเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนตอนที่น้ำยังใสๆอยู่เนี่ย เด็กๆมาทำอะไรแถวนี้คะ
มาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดครับ
ตกปลา
ครับ
เวลาที่มาจับปลาที่นี่ส่วนมากปลาที่ได้นี่มันปลาอะไรบ้างนะครับ
ปลาช่อนปลาดุกปลาหมอครับ
แล้วตอนนี้
ก็ปลาสลิด
ว่าถึงตอนนี้แล้วเนี่ยไอ้ปลาที่ว่าถึงนี้ก็ยังมีอยู่เลยคะ
มีครับ
แต่เด็กๆกินไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
แล้วน้ำจากห้วยโจดนี่มันจะไหลไปที่ไหนล่ะคะ
ทางไปทางพองครับ
ไหลลงน้ำพอง
ครับ
พอน้ำดำแบบนี้ มันมีผลยังไงกับน้ำพองล่ะคะ
มันทำให้ปลาตายครับ
แล้วตอนนี้ในน้ำพองยังมีคนจับปลาอยู่ไหมคะ
มีครับ
แต่ปลาในน้ำพองนี่ยังพอกินได้เหรอคะ
ครับ แต่มันหายากครับ
นั่งอยู่อย่างนี้นานๆ หนูรู้สึกไงโอ๊กรู้สึกไงคะ
รู้สึกปวดหัวครับ
รู้สึกปวดหัว
บึงห้วยโจดมีพื้นที่ 485 ไร่ ตอนนี้ดูแล้วเหมือนบ่อเก็บน้ำเสียจากโรงงานมากกว่าจะเป็นบึงสาธารณะ ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันของชาวบ้าน บึงห้วยโจดตื้นเขินอย่างรวดเร็ว เพราะตะกอนของน้ำเสียจากโรงงานผลิตเยื่อกระดาษฟินิกซ์ ซึ่งอยู่ริมบึงห้วยโจด โรงงานฟินิกซ์พยายามขุดตะกอนออกจากบึงตามคำเรียกร้องของชาวบ้านและคนที่เกี่ยวข้อง ในขณะเดียวกันก็แจ้งว่า โรงงานได้บำบัดน้ำเสียก่อนจะปล่อยลงบึงห้วยโจดแล้ว น่าสงสัยว่าน้ำดำกลิ่นเหม็นเกิดตะกอนขุ่น และคนแพ้น้ำบึงโจดเพราะอะไร ในเมื่อรอบๆบึงห้วยโจด เคยอยู่กันอย่างสงบสมบูรณ์ และเพิ่งเกิดความเปลี่ยนแปลงเมื่อมีโรงงานมาตั้งที่นี่ โรงงานหาทางออกด้วยการขุดตะกอนให้ชาวบ้านเอาไปปลูกพืชผัก และต่อท่อน้ำเสียของโรงงานไปรดต้นยูคาลิปตัสที่จ้างชาวบ้านปลูก เพื่อนำยูคาลิปตัสมาเป็นวัตถุดิบของโรงงาน เด็กๆเฝ้าสงสัยว่า ทำไม จึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น บึงห้วยโจดเป็นของกรมชลประทาน เป็นสาธารณสมบัติ ชาวบ้านจำนวนมากใช้น้ำจากบึงนี้ทำนา
ทุกอย่างเลยนะ
สภาพน้ำเสีย
ป้า
โดยเฉพาะ
โอ้เขาบอกว่านาข้าวแถวนี้โดนน้ำโจดแล้วจะตายจริงเหรอคะ
ปูนขาวที่ละลายมากับน้ำ ทำให้เกิดความเสียหายแก่นา
ตาย
แล้วป้านานี้เหรอคะ
ข้าว
หน้านี่ก็ตาย
หรือนาไหนเหรอ
หน้านี่
มันเคยตายบ่
เคยตาย
ตรงไหน ตรงนู้นก็ตาย
ตาย
ตรงนี้อ๋อเหรอ
ทางใต้ดำแล้วก็บ่ได้เกี่ยว
อ๋อเคยไหมคะที่บางปีที่ไม่ได้ข้าวเลย
เคย
มันเป็นยังไงคะอันเริ่มต้นน่ะ
น้ำโรงงานลงมามันก็ดำบ่ได้
อ๋อ แล้วตอนนี้ป้านี่มี
ดำแล้วก็บ่ได้เกี่ยวบ่ได้ผล
อ๋อหลายเจ้าไหมคะที่เป็นแบบเนี้ยค่ะ
หลายอยู่ ต่อกันไปหันก็แม่น
ตลอดทาง
ขึ้นไปนี่ก็แม่นหมด
อ๋อค่ะ
ฮอด พุ่นละถนน
อย่างปีนี้นี่ป้าคิดว่าข้าวเราจะได้ผลไหมคะ
บ่ได้เต็มที่แล้วปีนี้
นาของโอ๊กเองโดนน้ำเสียไหมครับ
โดนครับ
มันไปทางไหนคะนาของโอ๊กอยู่ทางไหนคะ
อยู่ทางโน้นครับ
แล้วสภาพที่นาของโต้งเองเป็นยังไงคะ
พอใช้ครับ
โดนไหม
โดนบ้างไม่โดนบ้างครับ
ดีกว่าที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ป้าว่าการมาสร้างโรงงานเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหมคะ
ค่ะ
ป้าเห็นข้อดีเป็นยังไงข้อเสียเป็นยังไงคะ
แบบใดล่ะซุมทำงานมันได้ดีเนาะ
มีคนได้งานทำ และข้อเสียล่ะคะ
ข้อเสียก็ซุมทำนา
เป็นยังไงคะ
มันเฮ็ดน้ำบ่ดีลงมาให้เรามันก็ สูบใส่ข้าวใส่น้ำมันก็ตายทำให้ข้าวตาย
เทียบข้อดีข้อเสียแล้ว มันคุ้มกันไหมคะ
แต่ว่าผลเสียสิหลายกว่าอยู่ดอกทำให้ ที่นาคนก็เสียหลาย
ไม่คุ้มกัน
บ่คุ้มกัน
ป้าอยากให้โรงงานเฮ็ดยังไงคะ อยากให้ทำยังไง
ให้มันทำอ่างเป็นคูกั้นน้ำดีๆบ่ให้มันเข้านาคนหมดแล้วสิ ดีได้ บ่ให้น้ำเสียเข้าไป
นี่คือบ้าน
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์บ้านพ่อพันธุ์ บ้านพ่ออยู่นี่เลยเหรอคะ
สองที่ครับ
อ๋อที่นี่กับที่ไหนในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้าน
มีแต่อุปกรณ์ตกปลาทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ
และนี่
น้ำเสียจากบึงห้วยโจด จะไหลลงมาที่น้ำพอง
ตาข่าย
เด็กๆพาดูลำน้ำพอง
จับปลา
มาที่บ้านลุงพันธ์ค่ะ
ตาข่ายจับปลาที่วางดักปลาข้างล่างน้ำ
เป็นนักประมงมืออาชีพ
ครับ
ใต้น้ำ นี่พ่อพันธุ์หรือเปล่า ใช่ครับ
ใช่ครับ
พ่อพันธุ์เฮ็ดหยังค่ะหาปลามา
ปลามา
ลูกหลานเขาบอกว่าเขาจะมาตกปลาให้หนูดูอันปลานั่นปลาหยังคะ
ปลาบึก
ปลาบึกตัวนี้หลงมาจากไหนก็ไม่ทราบ
ไหนเขาเบิง โอ้ยตัวมันใหญ่โพดแล้วพ่อไปขายที่ไหนคะ
เป็นโชคค่ะ ที่นานๆลุงพันธ์จะได้รับ
หรือมีคนมาซื้อ
เขาไปขายตลาด
นอกจากปลาบึกแล้วมันมีปลาอะไรอีกไหมคะพ่อ
นี่ก็หมูปลา ขาวเจปลา ตองน่ะนะมันหลายกว่าหมู
อ๋อปลาตองนี่ยังอยู่ได้
ยังอยู่ได้ไม่ตาย
เคย ได้ยินมา ว่าน้ำกับฟ้ามีสีเดียวกัน ให้คนพึ่งพาอาศัยทุกวัน ไม่แบ่ง ว่าใคร เคย ได้ยินมา ว่าน้ำกับฟ้ามีน้ำใจ ที่ใสที่ขาวและยิ่งใหญ่ ให้กับทุกคนจน เมื่อมีคน ทำหัวใจ หล่นลงมา น้ำที่เคยสีฟ้ากลายเปลี่ยนสีไป จน เมื่อมีคน ทำหัวใจ หล่นลงไป น้ำกับฟ้าเปลี่ยนไปกลายเป็นสีดำ เคยได้ยินมา ว่าคนก็มีน้ำใจ แต่น้ำใจคนสีอะไร เลยทำให้ฟ้าเป็นสีดำ เลยทำให้น้ำเป็นสีดำ ตลอดมา
ปรากฏว่าพอไปตกปลามาตั้งเป็นชั่วโมง เด็กๆได้ปลาไหมคะ
ไม่
ไม่ได้เลยเนาะ
ครับ
ระยะหลังนี่ปลามันคงจะตกยากขึ้นใช่ไหมคะพ่อหายาก
หายากจนว่าบ่ได้พู้นแหล้ว
บางทีก็ไม่ได้
<laughs> บางทีก็บ่ได้บางทีก็ได้พอได้ป่น
อย่างที่วันนี้ได้เห็นปลาบึกนี่ถือเป็นบุญเนาะ
ถือว่า
เพราะว่ามันไม่มีตัวใหญ่นักแล้วใช่ไหมคะ
ปลาเนี่ยปลาเขาว่ามาปล่อยให้ซื่อๆเด้คันบ่ซั้นก็บ่มีสำเร็จนี่ก็ได้
อ๋อ
กรมประมงเขามาปล่อย
ปลาจากธรรมชาติยังมีไหมพ่อ
ปลาธรรมชาติบ่มีดอกปลาขบ ก็บ่มี ปลาขาวก็บ่มีปลาปึงก็บ่มี ปลาธรรมชาติมันตาย
ตอนที่พ่อตัวเล็กๆเท่าพวกโต้งพวกวิพวกนี้นะคะ น้ำพองเป็นยังไงคะพ่อ
ที่กี้ก็มาเล่นอาบน้ำพ่อก็กินเดี๋ยวคู่มือมันกินบ่ได้แล้วที่กี้โอ้ยมาไฮ่มานาบ่ได้ถือดอกน้ำ
มากินน้ำพอง
กินน้ำพอง
ตอนนี้กินไม่ได้แล้ว
กินบ่ได้แล้ว
ยังอาบได้อยู่บ่คะ
ก็อาบเที่ยงๆเบิ่งหั่นแหล้วมันบ่มีก็จำเป็นก็ต้องได้อาบ
เคยมีไหมบางช่วงที่น้ำพองนี่อาบไม่ได้เลยพ่อ
มี
ตอนช่วงไหนคะ
ต้นยาม ต้นฤดูฝนใหม่ๆนี่ล่ะมันเน่าหลายมัน เบิดเป็นหลาย
ถึงตอน
หลายที่สุด จนว่าให้ว่าเป็นขุ่นเป็น ดำไปเลยบ่มีบ่คือบ่เป็นสีน้ำขึ้นนี่
สภาพน้ำพองถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะพ่อ อีกหน่อยพ่อจะทำยังไงคะพ่อหาอยู่หากินหาปลานี่
โอ้ยเคยเฮ็ดจังไดแล้วเนาะเฒ่ามาแล้วก็จะหาก็แก๊กๆสานไม้จักสานตาสานบุงขายไปซะแล้ว
เปลี่ยนอาชีพไปเลยไหมคะ
เปลี่ยนอาชีพตอนบ่มีเห็นได สิไปทำงานก็ไปบ่ได้มันเฒ่าไปแห้งแล้ว
จับปลาต่อก็บ่มีปลาแล้ว
จับปลาต่อก็บ่มีปลาแล้วบาดนี้
พ่อจะโทษใครล่ะเกิดเหตุจังซี่
โทษโรงงานน่ะมันมาเฮ็ดใส่ สิโทษไผโทษโรงงานซั่นตัวว่ามันน้ำเสีย
ปีกายมันเป็นยังไงคะน้ำพองนี่เกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันน้ำมันดำครับ แล้วปลาก็ตายครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างพอมาเห็นปลาลอยตาย
เสียดายครับ
กินไหมคะ
ไม่ครับทำกินบ้างครับ
เวลาทำกินไปเนี่ยเด็กๆเคยสงสัยไหมว่ามันจะมีอันตรายหรือเปล่าหรือคิดว่าไม่เป็นไรคะ
คิดครับ
คิดว่ายังไงคะ
เป็นอันตราย
แล้วทำไมถึงยังกินอยู่ล่ะครับ
เพราะมันจะไม่มีปลากินครับ
แล้วโต้งล่ะครับโต้งคิดว่ายังไง
ผมอยากให้ น้ำแตกก่อนครับเดี๋ยวนี้มันเหมือนเดิมครับ
เย็นแล้วค่ะ นักตกปลามือสมัครเล่น ซึ่งไม่ได้ปลาสักตัวจะกลับบ้านแล้ว ลุงพันจะหาปลาต่อ วางขายไว้ พรุ่งนี้ถึงจะมาเอาปลาค่ะ ลุงพันไม่ค่อยหวังเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอก ปลาในลำน้ำพองน้อยลงทุกวัน โรงงานอุตสาหกรรมนานาชนิดเพิ่มมากขึ้นทุกที สักวันหนึ่ง ลุงอาจจะเลิกจับปลา แต่ยังนึกไม่ออกค่ะว่าจะไปทำอะไร น้ำเสียจากโรงงานหลายแห่ง มีผลต่อผู้คนมากมาย เมื่อน้ำบึงกินไม่ได้ น้ำพองที่เคยกินเคยใช้เริ่มเน่าเสีย เด็กๆและคนในหมู่บ้านจะทำอย่างไร สักครู่นะคะ ลุงพันธุ์เป็นหนึ่งในคนจำนวนนับล้านล้านที่ใช้น้ำพองดื่มใช้และยังชีพ ลำน้ำพองนี้ ใช้เป็นน้ำดิบทำน้ำประปาให้กับคนขอนแก่นทั้งจังหวัด น้ำพอง ไหลลงสู่แม่น้ำชีและแม่น้ำมูล เป็นที่พึ่งพาแก่ผู้คนเกือบทั่วแผ่นดินอีสาน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่น้ำพอง
บ่อน้ำโยก
ย่อมมีผลกระทบต่อเนื่องยาวนาน
กรมทรัพยากรธรณีอ๋อก็มาทำไว้
ในหมู่บ้านหนองบัวน้อยก็เช่นกัน
แล้วส่วนใหญ่พวกเราก็ใช้น้ำที่นี่เหรอคะ
ครับ
นอกจากน้ำที่นี่แล้วเราใช้ที่ไหนกันอีกอะ
ที่น้ำประปา
น้ำประปาบาดาล
น้ำประปาบาดาลน้ำพองไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
แล้วน้ำประปาบาดาลใครมาสร้างไว้ล่ะคะอยู่ทางไหน
ทางนู้นครับ
ไม่แล้วน้ำประปาบาดาลนี่ใครมาสร้างไว้ นานหรือยัง
นานแล้วครับ
บ่อบาดาลประปาบาดาลใช่ไหมคะมันทำงานกันยังไงล่ะคะ
เมื่อก่อนเคยใช้น้ำพอง ตอนนี้ไม่แน่ใจในความสะอาด
มันมี
จึงเปลี่ยนมาใช้น้ำบาดาลแทน
เก็บไว้แล้วปล่อยครับปล่อยลงให้ชาวบ้าน
ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนไหมคะที่ได้ใช้น้ำประปานี่
ทุกหลังคาเรือนครับ
เหรอ
ครับ
แล้วเราต้องเสียค่าน้ำไหมคะ
เสียครับ
เสียประมาณเท่าไหร่ต่อเดือน
10-20 บาทครับ
แล้วแต่ขึ้นเลขมันจะขึ้น
เหรออ๋อมีตัวเลขมิเตอร์วัด แม่ใหญ่ทำอะไรอยู่ สาวไหมเหรอ สาวไหมเหรอคะแม่ใหญ่
สาวไหม
ค่ะ แล้วแม่ใหญ่เลี้ยงหม่อนที่ไหนคะ
หม่อนปลูกหม่อนให้เลี้ยงหม่อน
ปลูกหม่อนปลูกหม่อน
ปลูกที่นา
ปลูกที่นาที่นาเด็กๆปลูกกันไหม
ปลูกครับ
ต้นหม่อนนี่เวลาโดนน้ำเสียด้วยนี่เป็นยังไงคะ
มันจะ ตายครับ
จริงเหรอ
ครับ ถ้ามันขังไว้ครับ
อืม
เนี่ยพูดถึงเรื่องปัญหาน้ำเสียเรื่องข้าวอะไรต่อมีอะไรไปดูปลาปลาก็ไม่มีนี่นะ เด็กๆคิดว่าเป็นเพราะโรงงานอย่างเดียวไหมคะ
เป็นครับ
เพราะโรงงานใช่ไหม
ครับ
ที่พวกเราพยายามบอกว่า โรงงานไม่ดีจะให้โรงงานย้ายไปอย่างเงี้ยนะคะ จะให้เขาย้ายไปที่ไหน
ให้ไปที่ไม่มีคนครับ
ก็ไปที่ไหนก็มีคนเขาก็บอกว่าไปที่ไหนคนก็ไล่เขาหมดเลย อย่างเงี้ยเราจะบอกเขาว่ายังไงคะ
บอกว่าไม่ให้ ปล่อยน้ำเสียครับ
ให้สร้างอ่างเก็บน้ำ
ตอนที่น้ำเริ่มเสียใหม่ๆเนี่ย ชาวบ้านร้องเรียนใช่ไหมคะ
ครับ
โรงงานทำอะไรบ้างไหมคะ
เขาพยายาม เอา สารอะไรมาใส่ให้มันขาวครับ
แล้วมันขาวไหมคะ
ไม่ครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าน้ำเสียมันเยอะครับ
ค่ะ แล้วเคยมีคนจากที่อื่นๆพวก เจ้าหน้าที่ราชการต่างๆมาช่วยเหลือในหมู่บ้านเราไหมคะ
มาครับ
มาทำอะไรบ้างคะ
มาตรวจน้ำครับ
แล้ว พี่ๆหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
ว่าน้ำมันเสียมากครับ
พอ ราชการต่างๆมาดูโรงงานเขาให้สัญญายังไงไว้บ้างไหม
เคยมาบอกว่า จะไม่ปล่อยน้ำเสียลงคลองครับ
สัญญา
ครับ
แล้วยังไงคะ
แล้วก็ปล่อยลงครับ
แล้วก็ปล่อยลงครับ
แล้วอย่างนี้นี่ เด็กๆคิดยังไงล่ะ
คิดว่า ไม่มีสัจจะครับ
โรงงานที่ดีในความคิดของเด็กๆเนี่ย เป็นโรงงานแบบไหนล่ะคะ
ให้เขาสร้างอ่างเก็บน้ำครับ แล้วก็ปล่อยใส่อ่างของเขาครับ
บึงห้วยโจด
โรงงานไม่ให้มาตั้งครับ
เป็นเพียงแหล่งน้ำธรรมชาติเล็กๆบนโลกอันกว้างใหญ่ของเรา แต่สำหรับเด็กๆแล้ว หมู่บ้านคือโลกทั้งโลกของเด็กๆบึงห้วยโจด คือแหล่งน้ำสำคัญที่พวกเขารู้จัก ในความเป็นจริง มีเหตุการณ์แบบบึงห้วยโจดเกิดขึ้นมากมายหลายแห่ง และปัญหาเรื่องน้ำกำลังเป็นปัญหาสำคัญของบ้านเมืองและของคนเรา